เดี๋ยวฉันเล่นโทรศัพท์ก่อนนะ
โอเค เพื่อน
อืม ช่วง อืมคุณไม่พูดสิช่วงนี้อ่ะช่วงนี้ยังไงไหม
อะไรนะช่วงนี้เธอเล่นแต่โทรศัพท์เหรอ ไปว่ายน้ำกันไหม
ไม่ ไม่ เรา ช่วงนี้ฉัน ฉันน่ะจะลงติ๊กตกน่ะ
หรอ
ใช
เราว่าจะไปว่ายน้ำไปกับเราไหมอ่ะชุดเธอกับเราอ่ะได้พอดีเลยนะ
่
ไปว่ายน้ำเล่นกันไหม
อืม
ที่ในหมู่บ้านอ่ะ
ไม่ดีกว่านะ
โหแย่เลยต้องไปคนเดียวซะแล้ว
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
งั้นเราไปก่อนนะเราไปเล่นน้ำก่อน ถ้าเธอไม่ไปอ่ะก็ค่อยไปวันหลังก็ได้ โอเคไหม
เธอแต่แต่มีสวนน้ำหนึ่งอ่ะที่มันมีสระใหญ่ด้วยนะ
ที่ไหนอ่ะ
มันมันเป็นที่ แบบ แบบเด็กเล่นก็ได้อะไรเด็กอะไรก็ได้มีไซไซอะไรนะไซไซ
สไลสไลเดอร์เหรอ
ไซ <laughs> ใช่ มันมันสูงด้วยนะ
หรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ที่ไหนอ่ะสวนน้ำอะไรอ่ะ
สวนน้ำอเมริโกอ่ะ
หรอ
ใช่
เออได้เดี๋ยวเราให้พ่อแม่เราพาไปนะ
ฉันไปด้วย
เออได้เธอไปขออนุญาตพ่อแม่เธอด้วยนะ
ได้สิแต่
และเราจะไปรับที่บ้าน
ได้สิเดี๋ยวฉันขอกินโดนัทก่อนนะตอนนี้ฉันหิวมากเลย
โอเค
อืม
เงาเงา
อืม
แบ่งบ้างสิ
อืม ยำ คุณแม่จะอยู่นี่ไงคะ
อืม
นี่ตัวมียำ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 วางกระเป๋าก่อน